มาใหม่เอาเอ้ย
โดยลุง
สบายดีพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
สิได้กลับเมื่อบ้านนี่ซะก่อน
ผูกแขนในบ้านน้อยนี่บ่ลุง
โดย
<laughs>
ว้ายมา
สบายดีพี่น้อง
มันเลิกงานหลายเนาะป้าเนาะ
งานหลาย
งานหลาย
อยู่หน้าครับ
โดยโอ้เก่งแม่ มาแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังตอนเช้านี่ลุง
กางเต็นท์
กางเต็นท์เนาะ
ถูพัดสบายดีพี่น้อง
โดย
มากางให้มี
กางให้ใช่ลุง ในนี่ว่าหมองรับแขกนะ
ไป
มาเว้ากันอยู่เป็นอะไรมันเลือกหมู่ หัวน่ะบ่อยากมา เมียบ่ชวนมา
มากับฟ้าแล้วอยู่
บรรณาการ
ลาว
แม่ช่วยเขา บ่แล้ว ก็นั่งเขา
เบิ่งร้านค้าช่วยเขา โอ้ช่วยเขาก็
บ่กินก็นั่งเขา
นี่เนี่ยจะมาบัวกินเลย
โอ้เจ้าบ่าวป้ายแดงเฮาช่วยเขาอีก โอ้ ขนาดเลยได้พี่น้องเอ้ย สมเพิ่นเป็นครอบเป็นครัวนั่นแหล้วนึ่งข้าวช่วยข้าว ก็เป็น โอ้เก่งอีหลี หยังลูก เฮ็ดหยังหึ หยัง
มาล้างพระโตกล้างถ้วยแม่ทิน
ไปกระทิน
สิไปไสเด้อ หาแม่ก็ไปโลดนะ อีหยังเด้นี่ แกะให้แม่แกะให้โลด บ่แกะก็ตาม
คืนน่ะจัดกันกินเลี้ยงปาร์ตี้กัน ไอ้สั่นเราก็สั่นกินกินแค่
ไปให้แม่แกะให้โลด คือฝนสิตกนี่พี่น้องเอ้ย ฟ้ามืดฝน
เฮ้ยกูอุ้มออกมาเลยได้ยังไงอุ้มนะ มีแต่ผักกับผัก
เจดาวมาแผ่พักด้วยเสี่ยว มันก็ไปบอกแม่มันแล้ว ลากเข้าไปเอาสาดแดงๆ
แผ่เป็ดแผ่ไก่มากินยังมาว่าแผ่ผัก
บอกตัวแดงๆเด้อตัวเป็นหยาบๆนะตัวแดงๆต่ำๆ
สิไปไสบัดนี้
เฮ้ยเฮ็ดกินเอ็ดได้เต็มไปหนึ่งเขาได้ไหมนะ
สิไปไสล่ะ
เฮ้ยหนึ่งสองหัวเว้ย
ตำบักทั่วเด้
ลูกกับป้าก็บ่ได้ดึงเขามันก็เลยบอกให้มาแต่เช้า
ตำกับตำทอดไข่ละป้อนได้
มากับ
อิหยังสิเฮ็ดหยังลูกสิไปไสสิไปไส
เมื่อก่อนสิไปยังมีเวีย
เมื่อกี้อยู่งานขอบคุณก่อน
บ่แม่นว่าบ่ อยู่พี่ก็ได้กินอยู่ได้ข้าว
เสือกเก็บมาให้แม่ เฮ้ยทางนั้นก็ห้าผูกแขนทางอ้าวอ้าวให้มาแต่เด็กแท
เชือกนะเก็บไว้ เอาไว้ในถุงยาง
้
มาแต่เช้าแน่เขาก็ว่า
มาแต่เช้าจังว่า ฟาด
เช้าคักแล้วเนาะ
ฟาดหนึ่งเข่าหัวที่สองบอกมาอ้ายขอย
เอาบ่
ไข่มัน มอดพี่น้องเอ้ย
มาโต
ลูกชายนะเมื่อเราจะบ่เห็น
ใคร
หาเมีย
เบิ่งดู โอ้นี่
เอาหน่อยเป็นเฮา
อิหยัง
เมียมานำบ่ไปจังเนาะ
เฮาบ่
เอาอุปกรณ์ นอกแล้ว
คันเฮาว่าสิมาให้มาช่วยเด้อบัดบ่คือ
จากยามใดเนาะสวยเนาะมาแต่เช้าโลดอันนี้ก็เมื่อมันบ่ได้ไกลเนาะ
ก็มาแต่เช้าแน่
แต่ก็น้องมากกับสิเตรียมเอ้า
ใกล้ๆนี่
เฮ้ย
ตอนนี้แน่นะบ่
เอ้ย
ให้จ่าย
บ่เขาไปส่งซื้อ
เขาไปส่งเต้นงานแบบกินเลี้ยงปีสงกรานต์นี่เลยเนาะ
ใช้พอน้องเทนน่ะ
อ๋อเดี๋ยวผมกูนี่น้อย
ยัง
เป็นหัวสวน
เอามาให้
สิกลางได้บ่สามคนกะ
เขามาหลายก่อน
พอบักไข่เด้
อืม
แล้วหกขา
สามสี่คน
บักไข่เด้
สามสี่คนก่อน
อ้ายเด้
อืม
ได้นะ
อืม
ดินพอ ประเทนหมอแทกพี่อ้ายให้กันได้สี่
ข่าวซ่องหวดพี่น้อง
เฮากลางกินมันก็คืองาน
ห้าพ่อบักไก่
หมามาอีก
เด้บัดนี้
หกขึ้นทละสามก็ได้อีกแล้วนะโอ้ย
แม่นเว้ย
เออ
ถามหมู่มากเลย
ไปห้องเมียจะตื่นน่ะแม่เอื้อจะนอนมันนอนมาให้หยัง
โอ้วานนี่ข่อยเว้าไปมาไปล้างถ้วยแล้ว
ยังมาลูกเดียวนี่นะ ล่าสุดพี่น้อง
แต่ว่าวันทำความสะอาดมิ่งสิ่งเนาะ หนูก็ทำทุกวันละค่ะว่าซั่น
ตื่นแต่เช้ามันบ่ลุก
อ้าวเอ้ยเอียมึงดูเนาะ
กินแล้วแม่กันสิกินก็ได้
ทูเสร็จ แล้วพ่อจะน้าวใหม่ ตอนนี้ยังไม่ตื่นเลยจ้า
เห็นกินพี่น้องมันแดดมันพ้นเราก็เตรียมเลยได้
เออฝนสิตกแล้ว
ก็คืออยู่เด้
ไม่ใหญ่มากนะวิ
แต่น่าสิเป็นลิ้นๆนั่นแหละ
แต่รู้สึกว่าจานกับหม้อเต็มเตียงไปแล้ว
เอาล่างไว้ยังว่าเรือไว้เก็บไปหา แต่ก็อยู่เตียงหนึ่งเตียงเลย
แท็ก
มึงช่วยแล้วฮะ
ไอ้โม่ได้มาแรงนะ
วาง
เออ
ช่วยแล้วป่ะ
ตัวแรกหมดเลยนะ
อยากเฮ็ดหยังใช่ไหม
จักคล้ายโลก
เฮ็ดหยัง
ตกเลยลูกเอ้ยเอ้ยตรงนี้มาก
หมู่คนผู้หนึ่งกับบ้านไหนวะ
โคน
ทางไหน
มันบ่น่ะ
คนจ้ะ
ยินข่าวแว่วๆ
บัวแดง
เฮ้ย สิมาอีกได้เครื่องดื่มนะ
ทางไหน
เยื่อยตื่นทอด
ของทางไหนเลย
ของพี่
ของพี่ทางไหน
พี่น้อย
พี่น้อยคนเดียวกันนี้หรือว่าพี่น้อย
เจ้าของ
กฐิน
ไก่เจ้าของเป็ด
พี่คือบอกอันเพิ่มกระปุ้นจัง30 โลเลยพี่น้อย
ทันอยู่แล้ว
เป็นยังมันสิบ่ทัน
ถ้าว่าตอนนี้นะทัน
3,000 บาทก็ได้แล้ว
ดึงขึ้นแน่ชงนะ ชงนะดึงขึ้นแน่
กินพอได้นะ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยบ่ได้มันเหลือ ผู้หลังคาก็มี โยนขึ้นไปมันเห็น
สิได้เอาขึ้นเมื่อให้ในดอกน้ำได้นี่เดี๋ยวสมมุติเฮาซอย
ทัน
เฮ็ดชุบเบิดเลยเอาเมื่อเป็นชุบ ของเฮาสิได้ไปลายเด้
อืม สิแบ่งครึ่งบ่ฟังว่านี่
แบ่งเฮาเฮ็ดเบิดโลด
อ่า
แบบสมมุติเฮาซุบบ่เบิด
เฮาแยกไว้ได้สิเฮาบ่ต้องเบิดเด้ บ่แม่นของเรือได้น่ะ
เออแยกไว้แบบเฉพาะตัวซอย
ไปเลย
โดย
มันที่ก้นก็ไว้ค่าหนึ่งไว้มาแต่งานแล้วก็ เฮ็ดสิหลอด
งบบ่ได้น้อยเนาะ
เอาไปส่งมื้อนี้บ่ เออ มื้ออื่นเพิ่น
อุ้มพนา อุ้มพนาออกมา เกลือผักกาดส้ม
สิล่มจักโมงซะลุง ล่มจักโมง
บ่ายโมง
บ่ายโมง ผูกแขนตอนจักโมง
4 โมงกว่า
4 โมงกว่า 4 โมง3 4 โมง
พอดีเฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็เข้าโต๊ะเนาะ ก็ตั้งกินข้าวกินน้ำแล้วมันมีสั่งสรรค์ก็สั่งสรรค์ต่อไปเลยเด้
ว่ามันก็ต้องมีแหละจะไปว่ากันมีนะ มีจ้า
คันนี่ถือว่าผิดบ่ ต้องมีเพราะว่า อันนี้บังคับเลยต้องมีบ่มีคันเลย มีแต่เกาอย่างเดียว
ห้า ห้าหกเมื่อคืนนะ
เองเลย น้องบ่รับดอกมื้อนี่นะ
กูห้องแค่นั้นต้องแค่ต้องด่า
ตำบักทั่วและจีนางเลย
อันเนี้ยมัน
กินเองได้นะ
กวนตีนเขาเด้
เฮาเองบ่ยาก
บ้านแล้ว
ปังก็มาเลย ไปเอาปลาออกมา
ไอ้โน่มาแล้วนะ
ลุงอันนี้ก็มา
เฮ้ยหาแต่บ่เห็น
แม่แม่ ตกกระไดเด้อฮะ
ปลาอีนี่บ่ห่วงน่ะเบิดเท่าใดวาน
ยังลุง
เบิดเท่าใด
200,000 นี่แหละ
มันได้เข้าไปกัดอะไร
สงสัยหนูเข้าลุงเอ้ย
ดีแล้วมันหาหนูให้
โอ้ยมันเป็นสิดีนะ
ทำบุญคุณโทษ
รถจกกระตุกใส่เก้ก็กึกกักกึกกักอยู่โอ้ย
ไปห้านไป
ห่านลุงอันนั่นแหละ หมดไป 200,000 หมากัดสายไฟมื้อวานนี้พี่น้องเอ้ย สายไฟรถ นี่แหละ อีนมนี่แหละ เสีย 200,000 เลย
จังได๋สายไฟ
สายไฟ
อยู่ทางใดสายไฟมันเป็น
เด้ทางหลัง เด้ทางหลังมันน่
ะ โอ้ สายไฟพวก
มัน สายไฟตามันน่ะ เกี่ยวกับหลายอย่างอยู่จนฟิวส์ขาดโตนึงน่
เออ มันก็ซอดแล้ว สายไฟมันะ
โอ้ยว่
เห็นบ่ เสื้อคอขาดน่
มันสิได้บ่
โอ้ย แนวกินกับซี้นก็มาสุกโลด
น้ำแข็งมาโลดได๋
บ่อึด
แม่แวะไปเอาถังน้ำแข็งลงมาน่ะแวะ
มาไปลูก ถังสีฟ้าลูกเด้
อ ไปก็ไปเอาน้ำแข็งมาย่อยจักสอบหนึ่ง มันสิดอง
สิไปไสอะเด้ สิไปไสลูก
เด้ แนวกินน่ะ ลาบซี้น เอามาลาบเองเลย
ใส่รถได้อยู่บ่
มันก็บ่ได้หนัก
เอารถเข็นน่ะ แม่ โอ้ย ไปแบกเอาโลด แบกเอาโลด โอ้ย แบกเมียยังขึ้น
โอ้ย โอ้ย ทางที่ดีเอารถเข็นไปโลด
แช่ไว้ แช่ไว้ เดี๋ยวสิไปเฮ็ด โต๊ะตั่งก็ลงมานั่งโลด ก็ญาติพี่น้องมา บ่มีโต๊ะตั่งนั่งนะ
ก็เด้ โต๊ะตั่งเต็มอยู่นะ
หั้นแล้ว ให้เขาลงมานั่งมาเช็ด เขาบ่อยากขึ้นมานั่งได้เทิงเฮือน
คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี